ความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายครับสวัสดีครับผมคีธนภัทรนะครับก็วันนี้ก็มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายกันครับเมื่อก่อนเราเราก็จะได้ยินคำว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นรูปแบบว่า เหมือนเป็นขายตรงขายอ้อมทั่วไปประมาณนี้นะครับทุกวันนี้นะครับไม่ต่างกันเลยค้าขายทางออนไลน์ก็สร้างตัวตนบนบนบนออนไลน์กันหมดแล้วก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจเครือข่าย ให้กับตัวเองสร้างตัวเองให้มีทีมงานนะครับให้มีลูกค้าเขาเรียกว่าเป็นเครือข่ายผู้ค้าเครือข่ายผู้ซื้อนะครับนี่คือรูปแบบนะครับที่เห็นอยู่ปัจจุบันนะครับผมก็เลยมามองมาโฟกัสดูว่าความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเข้าใจลึกๆเนี่ยตั้งแต่ที่ หลายๆปีมาแล้วนะครับ ผมก็เลยมามองดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่โฟกัสปัจจุบันนี้หนึ่งโฟกัสที่เรื่องของสร้างตัวตนบนออนไลน์แล้วก็ให้คนรู้จักตัวตนตัวเองนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือหนึ่งมีรายได้เป็นพิเศษนะครับเขาเรียกว่ามีรายได้ที่ไม่มีเพดานจำกัดนะครับ ถามว่ามีอิสรภาพทางการเงินไหมถ้าทำธุรกิจไปถูกต้องหรือว่า สินค้าดีหรือว่า ผู้คน ลูกค้ามากมายนะครับก็สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ ถือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองนะครับมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้นะครับโดยว่าจะอาจจะเป็นธุรกิจในรูปแบบของแฟรนไชส์ก็ได้หรือเป็นธุรกิจที่ตัวเองสร้างขึ้นก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็มีเวลามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็สามารถที่ทำงานได้ทุกที่นะครับเป็นการพัฒนาตนเองนะครับต่างๆไม่ว่าจะไปพบปะผู้คนได้คุยกับคนนั้นคนนี้ก็สามารถที่ adapt ความรู้ของตัวเองหรือของคนอื่นนะครับมาใช้กับตัวเองได้มากขึ้นและมีโอกาสได้พูดจาได้พบกับคนใหม่ๆนะครับนี่ก็ถือถือว่า เป็นโอกาสหนึ่งของเรื่องของการสร้าง connection นะครับปรากฏว่าถ้ามีเป้าหมายเป้าหมายเรื่องของที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศก็โอกาสที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศไปกินอาหาร แพงๆไปกิน อาหารที่อร่อยอร่อยหรือไปได้หลายประเทศก็มีโอกาสนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าถ้าไปถูกช่องถูกทางก็ถือว่าได้เงินเกษียณไปด้วยแล้วสร้างมรดกให้กับตัวเองหรือว่ามรดกให้ลูกหลานด้วยนี่คือส่วนหนึ่งนะครับผมจึงมาดูว่านี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายจริงๆนะครับ ดังนั้นธุรกิจที่ทำอยู่หากท่านคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้วมันดีก็สามารถที่ทำต่อไปนะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจกับมันอย่าท้อถอยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับครับผมธนภัทรขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับติดต่อเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หก ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า หก เก้า ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆขอบพระคุณทุกท่านมากครับ